สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหม่กับพี่เปิ้ลก็เข้าในตัวเมืองกันนะคะ ปกติหลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าเราอยู่ในอำเภอเนี่ยคลองในจังหวัดกระบี่นี่แหละแต่ว่าไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะวันนี้เราจะเข้าตัวเมืองไป เพื่อที่จะพาพี่เปิ้ลไปทำฟันนะคะ ทุกคนค่ะทำฟันเพื่อที่จะกินก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยอร่อย ไม่รู้เกี่ยวกันไหมไม่รู้เกี่ยวกันไหมแต่ก็คือนั่นแหละค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ นอกจากจะพาพี่เปิ้ลไปทำฟันแล้ว ถ้าเกิดอากาศดีๆ เราอาจจะไปทะเลกัน แต่ถ้าเกิดฝนตก เพราะว่ามันเหมือนกับฝนมันขึ้นเนอะทุกคนเนาะอาจจะไม่ได้ไปทะเลอาจจะไปหาร้านอะไรอร่อยๆกินกันทุกคนก็เราติดตามกันด้วยนะคะแล้วอันนี้คือแยกอะไรนะปะ
แยกเสือเขี้ยวดาบ
อันนี้คือแยกเสือเขี้ยวดาบนะทุกคน ตามจุดต่างๆในตัวเมืองนะคะ ส่วนมากถ้าเป็นแยกไฟแดงมันก็จะมีทั้งแบบเป็นแบบ signature ของมันจะมีแยกเสือเขี้ยวดาบ แยกมนุษย์โบราณ แยกนกอินทรีมีหลาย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 แยกที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยกันนะทุกคนนะ หวังว่า ทุกคนคงจะชอบกัน <laughs> ชอบกันหรือเปล่า แปลกปะแปลกหรือเปล่าเออแปลกหรือเปล่า บ้านใครมีแบบนี้บ้าง จังหวัดไหนมีแบบนี้บ้าง เดี๋ยวจะซูมให้ดูว่า เออเป็นยังไงเนี่ย แยกเสือเขี้ยวดาบเนี่ย เออเป็นไง เป็นไงระยะซูม โอเค โอเค ไปไฟเขียวแล้ว แล้วเดี๋ยวอีกแยกหนึ่งที่แบบ เป็นที่ ยอดฮิตที่แบบนักท่องเที่ยวชอบมาดูกันเหมือนกันก็คือแยกมนุษย์โบราณนะทุกคน เนี่ย แยกมนุษย์โบราณทุกคนเห็นยัง มนุษย์โบราณเราคือใส่แมสเรียบร้อยนะจ๊ะไฟแดง เป็นไง เป็นไง ใส่แมสเรียบร้อยจ้า แถวนี้ก็จะเป็นแบบตลาดตลาด ตลาดซิตี้นะทุกคนตรงนี้เป็นตลาดซิตี้นะอ่าเป็นตลาด วันนี้เราก็จะมาชิมส้มมากินส้มตำกันค่ะทุกคนค่ะ เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปากเหลือเกิน หอมแล้วเนี่ยหอมกลิ่นปีกไก่ทอดแล้วนะตอนนี้ ตื่นเต้นตื่นเต้นเหลือเกินฝนก็กำลังจะตกลมแรงมากตอนนี้ ลาบไก่ ลาบไก่คือน่ากินมาก ต่อด้วยเอ็นไก่ทอดจ้า ต่อด้วยปีกไก่ ปีกไก่บินได้หรือเปล่ากินปีกไก่อาจจะบินได้ใช่ปะ มีข้าวเหนียวด้วย เออ <laughs> อืมเอาเลยปะชิมเลยปะ ใช้มือก็ได้ปะ ใช้มือก็ได้นะทุกคนเนาะใช้มือมันนัวกว่านะทุกคนเนาะ อูมามิกว่า ลาบไก่ลาบไก่ ส้มตำ ตำไก่ยอปลาหมึกอ่า จีนด้วย ชิมลาบก่อน ทำเน้นๆ โอ้ เป็นไก่ทอดจ้า กรอบมากสุดยอด ฟองน้ำอืม กรอบมากอ่ะ อร่อยเลย อันนี้คือตำไก่ยอ ปลาหมึก ไก่ยอกับปลาหมึก นะจ๊ะ อ่ะ อืม เนาะ
จากโมเยียนด้วยแล้วนางเอกก็ย้อนถามกับชิงชิวว่าหากเขาช่วยเธอต่อไปเขาต้องการให้เธอช่วยอะไรเธอก็จะช่วยชิงชิวก็ตกลงพร้อมกับสัญญาของนางเอกวิญญาณของนางเอกคิดถึงชิงชิวจึงเห็นว่าพระเจ้าจะช่วยเธอทดสอบดูว่าใช่นักของนางเอกหรือเปล่าวิญญาณของนางเอกจะหวังเขาช่วยเขาวางแผนแต่แผนยังไม่ทันสำเร็จเธอก็ได้มาตายไปซะก่อนชิงชิวจึงบอกกับเมนานว่าเธอเองก็ตกใจก็บอกว่าบางคนก็สามารถวางแผนได้บางคนอาจรู้กับเธอได้ด้วยซ้ำแต่มีโอกาสน้อยมากๆและเธอคนนั้นเขาก็เอาเสื้อของฉันออกไปนางเอกแอบเห็นมารยาของจงเจินที่ออกรถไปนั้น เมื่อมีการแสดงของชมรมละครนางเอกโมเยียนและจงเจินได้ร่วมแสดงละครด้วยกัน เมื่อพ่อของนางเอกมาดูละครกลับรู้สึกชื่นชอบในตัวจงเจินเป็นอย่างมาก หลังละครจบชิวชิวก็พาพ่อของนางเอกมาแนะนำให้รู้จักกับจงเจินด้วย ความสาวและความสวยของจงเจินถูกใจพ่อของนางเอก และแล้วจงเจินก็กลายมาเป็นเมียน้อยลับๆของพ่อนางเอกในที่สุด ด้วยนิสัยที่ทะเยอทะยานหวังรวยทางลัดของจงเจินอยู่แล้ว
โอเค ทุกคนค่ะ วันนี้ก็กินส้มตำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ร้านก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ทุกคนค่ะ น้ำปลาร้านัว แต่ว่าส้มตำขาดมะนาวไปนิดนึงลาบโอเค ของทอดเอ็นไก่ทอดกับปีกปีกบนเอ่อปีกกลางทอดก็คือกรอบนอกนุ่มในข้าวเหนียวคือนุ่มอร่อยปลาร้าเลิศนะคะ พี่เปิ้ลคิดยังไงวันนี้ กับรสชาติ
ก็ใช้ได้
ใช้ได้เหรอ
อือฮึ
ใช่โอเคยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย